จุดเด่นและข้อแตกต่างที่ทำให้น่าสนใจซื้อมาทานนะคะ หนึ่งเลย รวม สูตรรวมพลังบำรุงผิวจากธรรมชาติ สี่ ชนิดในแคปซูลเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่น้ำมันอะโวคาโดธรรมดา แต่รวมทั้งน้ำมันอะโวคาโด บำรุงผิว ผม หัวใจ น้ำมันพิมโรส ดูแลฮอร์โมนลดสิว สารสกัดมะเขือเทศ ผิวใส ลดแดด สารสกัดเมล็ดเมล็ดองุ่น ลดริ้วรอย ต้านอนุมูลอิสระ เรียกได้ว่าผิวดี ผมสวยภายในสมดุลในเม็ดเดียวเลยค่ะ สอง ตอบโจทย์ผู้หญิงยุคใหม่ที่อยากสวยจากภายใน ช่วยเรื่องสิว ฮอร์โมน ปวดประจำเดือน พี เอ็ม เอส ฮอร์โมนวัยทอง ผิวสดใส ลดจุดด่างดำ ฟื้นฟูผิวเสีย สะสมจากแดดและมลภาวะ สี่ อ่า สาม ใช้วัต วัตถุดิบธรรมชาติระดับพรีเมียมสกัดเย็นนะคะ เห็นไหมคะ สี่ส่วนผสมเนี่ย ไม่มีน้ำมันปรุงแต่งใช้กระบวนการสกัดเย็นเพื่อคงคุณค่าสารอาหาร ดูดซึมง่ายด้วยซอฟต์เจลแคปซูล สี่ ราคาคุ้มค่า ไม่ต้องซื้อหลายขวด ปกติราคาอาหารเสริม แต่ละชนิดเนี่ย พิมโรส เมล็ดองุ่น ไลโคปีน ต้องซื้อแยกหลายร้อยบาทนะคะ แต่มิกะรวมไว้ในขวดเดียวราคาย่อมเยา เหมาะกับการทานต่อเนื่องนะคะ ห้า เหมาะกับทุกวัยโดยเฉพาะวัยทำงานและวัย สามสิบ บวก ทั้งดูแลผิว ผม ฮอร์โมน หัวใจ และภูมิคุ้มกัน ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่อยากบำรุงสุขภาพนะคะ หก ไม่มีสารกันเสียสีสังเคราะห์หรือสารอันตราย สรุปก็คือหากคุณกำลังมองหาอาหารเสริมที่บำรุงครบทั้งผม ผิว ฮอร์โมน และสุขภาพโดยรวมนะคะ โดยที่ไม่ต้องกินหลายเม็ดต่อวันนะคะ มิกะคือคำตอบที่ครบและคุ้มค่าในหนึ่งเดียวค่ะ